สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวปิดเสียงเพลงก่อน โอเคเรียบร้อย สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับดิฉันที่แค่โอ๊ย วันนี้อยู่กันในช่อง X Team กันอีกแล้ว วันนี้ผมเริ่มมาเล่นกับเพื่อนผมนะ ได้ยินเสียงผมไหมเนี่ย โอเค มาเริ่มเลย
มันเพิ่งออกมาอาทิตย์ก่อน
เพื่อนผมอยู่ไหนนะ อ้าว เพื่อนผมอยู่ทีมอื่นนี่หว่าลืม
อีกอย่าง
เดี๋ยวผมจะรออยู่ตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวเพื่อนผมมา
ของฉันจนกว่าของเธอจะมาก็ได้นะ
เฮ้ย เพื่อนผมแพ้เหรอเนี่ย
แถมห่วยด้วย สิ่งเดียวที่เลวร้ายกว่าการทำลาย
เพื่อนว่าไง ดันมันแยงก็ได้อ่ะ
โยน มันเป็นการ
โดนยิงได้ไง
เขาฉันคิดว่ามันเป็นตัวเลือกที่มีศิลปะ พยากาสิไม่ว่าฟังนี่แดริงดูไม่ได้เป็นเพียงตัวละครในนิยายจากนิทานการผจญภัยที่เกินจริง ผมเคยเจอเธอ และเธอเป็นพอนี่ที่มีตัวตนจริง เรื่องนี้มันควรจะเป็นความลับ เราเป็นพวกเดียวที่รู้ว่าแดริงดูก็คือเอเคเทียลิที่ปลอมตัวมา แต่ถ้ามีใครอ่านหนังสือเล่มนี้ ไม่ช้าก็เร็วพวกเขาต้องคิดเรื่องนี้ออก เราต้องไปเตือนเธอ พระเจ้าชาย
เพื่อนผมอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวผมเดินหาเพื่อนผมดีกว่า เดี๋ยวผมหาเพื่อนผมกันนะครับท่านผู้ชม
ออกผจญภัย แข็งงดงามตรงมั่นคงเป็นความ
โอ้โห ยิงเก่งป่ะ
My Little Pony Friendship is Magic
อุ้ย ผมตายอ่ะ
วันนี้เอเคเทียลิจะมาเซ็นชื่อหนังสือที่ร้านหนังสือ เราเตือนเธอได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่คิดว่าเธอควรอ่านหนังสือของมาทิงเกลก่อนเหรอ จะได้ฟังเรื่องราวของทั้งสองด้าน ทำไม เรื่องจริงเรื่องเดียวในหนังสือที่โกหกนั่นคือแดริงดูมีตัวตนจริง มีเรื่องเจาะลึกอีกหลายอย่าง
มีอ่ะ
ด้วยเธอรู้ไหมเขาเป็นศาสตราจารย์ทั้งประวัติศาสตร์และนักเรือนรบสมัครเล่นน่ะ นี่พูดจริงหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ย
นักเขียนโนเนมทำลายเพื่อนเรา
เพื่อนผมตายเหรอ
ของเธอ แต่เธอยังอยากจะคุยเรื่อง
เพื่อนผมอยู่ไหน
และการทารุณแมงมุม อะไรนะ เธอต้องยอมรับดาริงดู ลายใยแมงมุมมากมายในการผจญภัยของเธอ นั่นก็เพื่อปกป้องวัตถุโบราณจากพวก
นี่ไงเพื่อนผมผมเจอแล้วเพื่อนผมว่าไงเพื่อน
นี่เธออ่านเรื่องเดียวกับฉัน
อ่ะ เพื่อนยิงผมทำไม โอ้โหไม่ได้การและต้องยิงมั้ง
ของเอเคเยลี่ก็รู้ว่าหนังสือของมาทิงเกลเป็นของปลอม
โอ้ย
ฉันไม่แน่ใจว่าพวกนั้นมีแต่
อะไรเนี่ย
ทำไมหนังสือคุณไม่บอกว่าดาริดูมีจริงมันเปลี่ยนทุกอย่างเลย
เพื่อนผมน่าจะ ต้องโดนผมฆ่ามั้ง
ของเธอเธอติดสินบนคุณเหรอ มีหน้า 531 เขียนว่าดาริดูเตะลูกหมา
จริงเหรอคะ ไม่จริง นี่พวกคุณมีใครมาเพื่อเซ็นหนังสือจริงๆหรือเปล่าเนี่ย ไม่
ไม่เพื่อนมาช่วยฉันหน่อย เพื่อนผมน่าจะไม่ช่วยแล้วล่ะ เพราะเพื่อนผมฆ่าผม
สงสัยเรามาเตือนคุณเรื่องหนังสือเล่มใหม่ช้าไปหน่อย ฉันกลัวมาตลอดว่าสักวันจะมีใครรู้ว่าแดริ่งดูมีตัวจริง
นู่นไง
ทำไมคะ ไม่ภูมิใจการผจญภัยตัวเองเหรอ
โอ้ยไอ้เหี้ย
แต่ฉันเขียนเพื่อชื่อเสียงแต่เรื่อง
อะไรวะ
ดีกว่าจะเก็บไว้คนเดียว
ว้าว
อยากรู้จริงๆนักเขียนชื่อมาทิงเกลเป็นใครอ่ะแล้วทำไมเขาถึงอยากทำลายตัวละครของฉันและฉัน
โอ้เหี้ย โคตรแย่โอ้ย
บ้าไปแล้วเขากำลังเซ็นเซอร์อยู่ฝั่งตรงข้ามนี่เองอะ เธอไปกันเถอะฉันไม่อยาก
โอ้โหเหี้ย
เกลรู้ว่าฉันคือแด่ริ่งดู
ไม่ใช
ขอโทษค่ะขอทางหน่อย
โอ้ยเหี้ย ไม่งยำ
นั่นไม่ใช่มาทิงเกลนั่นดรคาบาเลรอนปลอมตัวมา งานเข้าเขาแล้วศัตรูตัวฉกาจของแดริ่งดูแอบอ้างเป็นนักเขียนเขาจะได้เขียนหนังสือที่ทำให้เขาตกเป็นฮีโร่ใครทำแบบนั้น
อะไรอ่ะ ไม่เดี๋ยวไปยิงผม
ไม่เหมือนกัน ไงไงไงจะใช้ลูกไม้เก่าหรือไงฮะเหมือนในซัมนาบูล่ากระจายเรื่องโกหกเพื่อให้แดริ่งดูเสียหายเซ็นให้เราได้ไหมคะ
ผมเป็นแค่นักเขียนธรรมดาธรรมดาที่เล่าเรื่องตามความจริง จะให้ผมเซ็นว่าให้ใครดี
แล้วก็ช้างตัวคือสองตัว เรารู้นายเป็นใครและถ้านายไม่อยากให้เราบอกพวกเขานายตอบคำถามมาดีกว่า
อะไรอ่ะโอ้เหี้ย
ผมเกรงว่าวันนี้เรามีเวลาเพียงเท่านี้ และได้โปรด
โอ้เหี้ย
เราไม่ให้นายลอยนวลไปได้หรอกคาบาเลรอน
ลอยนวลเรื่องอะไร ฉันก็แค่เล่าเรื่องราวในด้านของฉัน
นายโกหก
คิดว่าทุกอย่างในหนังสือเอเคเยลี่เป็นจริงเหรอ
นี่
ดูกับภารกิจ
ตายคู่
เธอบอกไว้ว่าดอกแตงโทนมันเป็นสีแดง แต่ความจริงมันเป็นสีฟ้า
จริงด้วยมันสีฟ้า มันเหมือนเป็นความผิดพล ของบกมาก
ถ้าเรื่องแค่นี้ยังผิด มันจะเป็นไปได้ไหมว่าเรื่องอื่นที่ใหญ่กว่านี้ก็ผิดด้วยลองดูในหนังสือผมสิ
แต่ฉันไม่ต้องใช้คำของนายมายืนยันหรอกไปเถอะนะเจ้าชาย
มันรู้สึกแย่จริงๆที่ถูกเข้าใจผิด มันก็จริงที่ในอดีตฉันไม่ได้ทำดีกับแดรี่ดูอย่างที่ควรเป็น
ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเล่นด่านต่อไปกันนะ
และ
บายท่านผู้ชมแค่นี้
ต้องบอกชาวโลกขอบคุณที่รับ
เดี๋ยวไปดูคลิปอื่นต่อ